สวัสดีครับขอต้อนรับสู่แทรกเตอร์โอมครับ วันนี้เป็นงานปรับพื้นที่ทุกคน ตัดดินพรวนลงไปถม ลูกท่อนะครับ ท่อน้ำ นี่ครับมานิวจอนต้ากับนิวฮอลแลนด์นะครับวันนี้ มาด้วย1,300ไป26 นิ้วเหมือนกันนะทุกคนนิวฮอลแลนด์ที่ 3.50 ครับ50 แรงม้า แต่ลาก1,300ไป26 เลยครับ โอ้ไถเข้าดีครับ งานนี้งานใหญ่ใช้ได้ครับทุกคนน่าจะใช้เวลากัน อีกหลายชั่วโมงครับ ขับโดยน้องสายลุย แรงตามตังปังตามตีน ส่วนแทนสายดันนะครับอยู่ด้านบนครับเดี๋ยวรอ standby ครับ วันนี้ค่ำแน่ๆเราก็จะตัดลูกควนตรงนั้นทุกคนเอาไปใส่ หน้าลูกท่อข้างล่างนะครับ ตอน2คันนะนิวจอนต้าฝาดินมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ให้นิวฮอลแลนด์นะครับฝาดินลงไป ข้างล่างนู้นนะครับสูงประมาณท่วมหัวเลยครับทุกคน เอาดินไปกองไว้ นิวฮอลแลนด์นะครับเกียร์ที่เราดันก็เป็นเกียร์ low 3 low 4นะ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับแต่เกียร์ low 3 low 4ก็ไวอะทุกคน น้ำหนักรถค่อนข้างดีครับ ไป อย่าไปอย่าไป แม่พี่บอยน่าจะเอาตัว90แรงมาให้ผมนะทุกคน นิวจอนต้าขุดมาแล้วขุดมาแล้วเต็มใบมีดครับ เต็มดี นิวจอนต้าก็จะมากองไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้นิวฮอลแลนด์ถอยดินลงไป เมื่อกี้แทนก็ขึ้นขับไปรอบนึงแล้วนะ ใบมีดใหม่คมมากครับ มานิวจอนต้า มา กูด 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 โคตรมัน ขุดมา ขุด เดินเกียร์ นิวฮอนแลนด์ขึ้นมาทอยดิน เสียงท่อนิวจอนต้าที่โคตรกระหึ่มเลยครับ ขุดมาอีกช็อตขุดมาอีกช็อต ยาวไป แหมต้องรู้ใจกันนะทุกคนถ้าไม่รู้ใจนี่ทำยากครับ เอาละครับตอนนี้แตนจะขึ้นไปแล้วแตนกดมาเลยนะกดมาปักบัตรต้นเตี้ยมอย่างเงี้ยเลยแล้ว มันตรงนี้เอาลงไหนเลยเดี๋ยว เอาละครับแตนขึ้นไปแล้วครับ มาดูแตนสายดันกันบ้าง ไปแตนไปกดไปเลยแตน กดลงไป แตนอย่าเบียดเต้าแตนอย่าเบียดเต้า แตนยังไม่เข้ามือครับ แหมพอเข้ากล้องขับนิ่มนะมึงอะแตน ตอนนี้นิวจอนต้าก็ตัดดินมาเกือบจะเสมอล้อหลังแล้วนะครับ ดินที่เอาลงไปนะ ล้อฟรี แต่ยังไม่เข้ามือครับตอนนี้ยังไม่เข้ามือ ไปนิวจอนต้า ส่งพลัง คูด นิวคูด โอ้โหไม่ดูนิวจอนต้าปาดิน
สัญญาแบบว่า70มาวะ
เออ ตอนนี้มันทำไม่เป็นเลยเรา
เดี๋ยววันนี้ตัดแค่6:30ก่อน
แต่ก็ยังไงเท็จไหม
ไม่
อ๋อ
ต่อเจ้าก็ได้ เอาเลยพี่เทนปาดินมาให้แล้วแตน ต่อไปเลย
เดี๋ยวละ
กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย
เจ้าอย่างนั้นก็ได้
ตอนนี้จากตะลิ่งข้างบนก็เสมอล้อของนิวจอนต้าแล้วนะน่าจะ เสมอหลังคาผมว่ากว่าจะได้ ปอกก้าวกลองครับหนิมนะได้นะ ปอกก้าวกลองครับหนิมนะ ปอกก้าวกลองครับหนิมนะ หายปอเล่น <laughs> เอาละครับทุกคนเดี๋ยวมาต่อกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะตัดเวลากันแค่6 โมงนะตอนนี้ก็เกือบ6 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวมาชมต่อกันในพรุ่งนี้ว่า งานนี้ตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงจะจบไปกี่ชั่วโมงนะครับทุกคน